สนับสนุนโดย
Acer, explore beyond limits.
ท่านผู้ชมครับ ถึงเวลามาช่วงสุดท้ายของรายการกับ แหลงข่าวรอบเกาะแล้วก็ช่วงวันศุกร์สุดสัปดาห์หรือว่าวันศุกร์แห่งชาติก็ตามใจแต่แล้วแต่ท่านจะคิดแต่แต่ผู้จะว่ากัน ก็เป็นช่วงของแหลงข่าวเล่าคลิปนะครับเจ้าของรายการก็มาแล้วครับคุณตู่เข้มวันเฮมราชคนที่ช่วย
ขอไว้อย่างเดียว <laughs> ไม่มีแรงแรงเลย
เออ เออและคืนช่วยและคืนช่วยและคืนช่วยและคืน
ค้างตั้งแต่แต่คืน อ้าวถ้าคนนี้ไม่ความว่าเบื่อ
ตาม ไม่จะช่วยจริงและคืนช่วยจริง
และคืนซวย
เออแต่วันนี้ก็ยังช่วย
อ๋อ <laughs> มันได้คิดไล่เหลืองนะค่ะว่าและคืนซวยเนี่ย
และคืนช่วยช่วยช่วยมาทีเป็นคือและคืนในใจผีในใจผีแต่วันซื่อสารมวลชนหรือว่าอดีตวันนักข่าวเนี่ยเปลี่ยนน้องๆมีความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน
เออ ว้า ค่ะ จ่าย ค่ะ
เรื่องของการขับเคลื่อนให้ไปสู่เป้าหมายของวัตถุประสงค์ของงาน
อืม
แล้วก็เรื่องของการแต่งกายใครมีอะไรก็
ค่ะ จัดเต็มกันมา
คิดออกมาหมดเลย create create ตัวเองขึ้นมาหมดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดออกอ่า
คน เออ เออใช่ใช่เป็นวันปลดปล่อย
ถ่ายทอดออกมาในงานนี้เต็มที่เลยคิดแล้วว่า
<laughs> เออ แล้ววันนี้อ้อแล้วไหมรายการอ้อบ้างแล้วไหม
ฮะ พูดแล้วแต่ว่า
อ๋อตั้งแต่ช่วงนู้นเลยใช่ไหม
นินทาตูมาตั้งแต่ตอนต้นรายการด้วยเลย โดยเฉพาะน้องโดยเฉพาะน้องสารพีนี่แหละคือช่วยยางน้อง้สารพีโอ้น่ารักน่ารัก
โอ ใช่ใช่ใช่คือ โดยเฉพาะอาจจะพูดถึงในในพูดถึงสารพีเนี่ยนะกับสารพีนี่เป็นหนึ่งในผู้ซื้อข้าวค่ะนี่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยสารพีจะไม่ได้อยู่ในวงการทีวีแต่จะเป็นสิ่งพิมพ์เนี่ยอยู่ในเสียงใต้นะคะออนไลน์ละก็จะ
อืม ครับ ครับ
เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแต่งตัวสบายๆในการทำงานนะเพราะฉะนั้นถ้ามาใส่ชุดราตรีนี่ไม่มีใครจะมีโอกาสได้เห็นก็แต่คืนก็จะเต็มไล่คนก็ตกใจกันไป
ครับ อืม ไม่หนึ่งไม่ควัน
นะคะใช่ใช่ก็สวยค่ะอ่ะเป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะ
นะครับแต่ช่วยช่วยครับ น้องอีกคนนึงกับตูตูจันทราพรขึ้น
อ่าอ่าก็จะเต็มเหมือนกัน
เออแล้วขึ้นปีข่วงรอบงานแล้วขึ้นเดินนะครับ
<laughs> เหนื่อยหอบปนบอกว่าต้องควงทุกคน
อืม ไม่รู้เคยทักอะไรขึ้นมา
<laughs> วะ
ว่า
วะ
พี่น้อยทั้งเติ้นทั้งแฟนนะอ้วนเมื่อกัน <laughs> บอกเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้ดีน้องดีเจเขาตูจันทราพรเป็นจำนง
ไอ้นั่นน้อง
<laughs> นุกจริงนะคืน
อ้าวหัวกันไปค่ะ
อ้าววันนี้มีคลิปอะไรบ้าง
ก่อนที่ไปทีคลิปน้องยุ้ยฝากไว้แต่เดียวพี่นุ้ยเรื่องของนี่นี่เสื้อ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 เรามีแจกกี่ตัวนะหกตัวใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่จริงจริงจริง ครับ หกตัวครับ
นะกะบอกกันไปเนี่ยจริงๆนะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไทยกับรสชาติตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ อืม
คำท่ามน้องยุ้ยยังไม่ได้ท่ามเดี๋ยวตูท่ามให้เลยนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เอ่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อืม เอ่อ Kingsman
Kingsman อ่านะ Kingsman เนี่ยนะคะมีกำหนดใช่เขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่
อืม
เอ่อสร้างขึ้นจากหนังสือการ์ตูน
ครับ
ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวเขาก็เลยเอามาทำเป็นภาพยนตร์นะคะแล้วก็โด่งดังกันมากเลยกำหนดใช่ในบ้านเราในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
อืมอืม ครับ อืม
คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากนะคะได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะคะทาง ideatv8 และก็ในรายการแหลงข่าวรอบเกาะเรามอบให้หกตัวหกถันเนี่ยหกไส้นั่นเองนะคะถ้าคุณตอบถูกว่าภาพยนตร์เรื่อง
อืม ครับ อืม อืม
Kingsman นะคะกำหนดใช่ในประเทศไทยเราเมื่อวันที่เท่าไหร่
อืม
อย่างตูตัวอย่างต่อถ้าไม่ชัดที่ล่ะ
อืม
<laughs> อ่ารับเลยไหมพี่นุ้ย
ดับเลยถ้าวันที่อ่าข้าวใช่วันที่เท่าไร
รับ อ่า
อ่า
นะอ่ารับวันนี้เลยสวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะใครคะ
แปวค่ะ
อ๋อน้องแป้ว
น้องแป้วแป้วอยู่แถวไหนคะน้อง
ครับ
อยู่บ้านพรค่ะ
อ๋ออ่าพี่หน่วยล่อไหมคะอันนี้เกี่ยวกับความหน้าไหม
อยู่บ้านพรอ๋อครับ
<laughs> เอาเอาเสื้อแปมแป้วไม่อยากตอบคำถามเลยอ่ะน้องน้องแป้วหลวมสนุกไหม
อืม ไม่ถือแต่ว่า ตึงตึงไม่รอก็ค่อยใจดีตา
จ้า
ค่ะ
อะไรนะคะ
ข้อเปลี่ยนคำถามค่ะ
ข้อเปลี่ยนคำถาม อ๋อข้อ
ค่ะ
อ๋อข้อเปลี่ยนคำถามคือคำถามที่ถ้าว่าพี่หน่วยล่อนี่ยกยกเลิกยกเลิกข้ามกัน
ไม่เป็นไรครับ ตึง ตึงน้องไม่อยากตอบก็ไม่เปลือกับผีเข้าใจแล้วว่าตั้งน้อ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 งนี่พระอืดพระอมในการตอบก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจ
เอากี่ฮกมังก็ได้น้องไว้วะเบื่อ
เข้าใจครับได้ครับรับได้
เอา ไปท่ามค่ะท่ามน้องแป้วนะกำหนดใช่เนี่ยเราเดี๋ยวเรารับไส้ล่างไม่เพราะว่าเรารับพกไส้ไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมอันนี้ได้รู้ว่าน้องแป้วโทรมานะไส้แรกนะคะตู่ข้อยัดรับไส้นะเดี๋ยวไปหน่วยคุยกับคุณผู้ชมไปก่อน
อืม อืม ครับ
นะฮะ
อ่ะว่ากันไปท่านผู้ชมครับก็คือ
ฮัลโหลค่ะ อาจารย์แป้ว วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะ
เอ่อตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกท่านผู้ชมแต่เดียวตอนตอนรายการผมก็เกริ่นไปแล้วนะครับเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
โอเคขนันข้อเบอร์โทรไว้เลยจ้า จ้า หกสองห้้า
นี มาถึงปลายเดือนแล้ว ปลายเดือน
สามแปดสี่
กุมภาพันธ์ไปแล้วตอนนี้ขึ้นมาตอนเดือนมีนา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้ระหว่างนี้
อ่าศูนย์แปดสี่หกสองห้าสามแปดสี่หนึ่ง
เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนลูกหลานของพี่น้องชาวภูเก็ตกันอยู่ในช่วงระหว่างการสอบ
เดี๋ยวนะสามแปดศูนย์หนึ่งนะ
นะครับสอบเดี๋ยวพอหลังจากปลายปลายเดือนนี้ประมาณตอนเดือนเมษาเดือนเมษาต่างเดือนนะจะเป็นช่วงที่
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานโทรเข้านะ จ้าจ้า
จะมีกิจกรรมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากมายกิจกรรมภาคฤดูร้อนจะเป็นบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนหรือมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปมากมายที่สำคัญก็คือต้อง
สวัสดีค่ะ
ระมัดระวังครับมันจะมีผู้ปกครองเนี่ย
ค่ะตอบคำถามใช่ไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะพาบุตรหลานไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ในช่วงปิดเทอม
สองกุมภานะคะคุณอะไรเอ่ย
ก็ต้องระมัดระวังกันครับกับการเดินทาง
อ๋อพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดขอเบอร์มาใหม่แล้ว
เพราะว่าบางทีเราพา เราพาลูกหลานกันไปเที่ยวต่างจังหวัดบางอะไรบางก็ค่อยมีความสุขแต่ว่าการสิ่งหนึ่งก็ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของน้ำ
เออเออ
นะครับ ช่วงปิดเทอมนี้เด็กมันจะไปเล่นกันเอง
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยคุยกันหน่อยดี
แล้วก็มีข้าวกันทุกปีนะครับช่วงปิดเทอมเด็กมันจะนุกกันมันจะนัดเผือนกันมาบางทีเป็นเผือนบ้านไกลเรือนเคียงแต่อยู่คนละสถาบันโรงเรียนกันนัดกันไปเล่นน้ำแล้วก็เกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตกันกันหลายคนแต่แต่ละปีนี่จะมีข้าวปันนีมากระมัดระวังนะครับอย่าอย่าปล่อยลูกหลานของท่านถ้านุกลับไปให้เข้าโครงการของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยครับเขาก็มีการซ่อนว่ายน้ำด้วยในช่วงปิดเทอมเนี่ยโครงการภาคฤดูร้อนนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไป ส่งบุตรหลานเข้าไปได้นะครับ
นะคะอ่ะมา
ถึงแล้วไหมอกอกอกตัวมันแล้วมา
ยังมาซ่าส่องตัวครึ่งอยู่แต่เดียวเพราะว่าครึ่งหนึงไม่ได้รับไร
สองตัวขึงนะครับ อืมครับเอาว่ากันไปไม่ใช่คือใจ
<laughs> แต่เดี๋ยวมาเรื่อยๆเราคิดได้ทำรายการคลิปใหม่ตัวตัวได้ตัวคิดได้ตัวมองมาคลิป
เอ่อ รับใจเสเหลืองเสราวแล้วตึงปีก็ได้ดังแรงปลางๆนะครับได้ค่ายาไปปลางๆ
ใช่ ได้ได้อ่าไปเลยค่ะย่าไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืมว่ากันไป นะครับ แต่อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ
ตอบถามนะคะ อ่าวันที่
การที่ หลายๆคนตอนนี้ก็คงจะสอบ
กุมภานะคุณอะไรคะ
นะครับเด็กติดจบป หกก็จะต้องสอบเข้ามหนึ่ง
เบอร์ค่ะ
เด็กจบมสามจะสอบเข้ามปลายก็คือมสี่ มีสถาบันอีกสถาบันอีกเขาเรียกอีกแขนงนึงที่ว่า
ศูนย์ศูนย์
เด็กจำนวนไม่น้อย ก็จะเข้าไปเรียนแต่อีกจำนวนนึงก็ไม่น้อยเหมือนกันที่ไม่ค่อยให้ความสนใจก็คือสถาบันด้านวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตแม้กระทั่งสารพัดช่างนี่ครับอย่ามองข้ามนะครับตอนนี้วิชาชีพนี่สำคัญ บางคนจบปริญญาตรีมาแล้วว่างงานก็เยอะแยะไปไม่มีงานทำแต่ถ้าจบวิชาชีพบางทีจบปวสนี่ครับตอนนี้ลูกศิษย์ผีแต่ผีซ่อนมานะ
ใช่ จ้ะ
เงินเดือนสองหมื่นกว่าบาท
โอ
จบปวส้ไม่จบปริญญาตรีทีนะอ่านี่ครับอ่า
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าไปนะถ้าตั้งใจอะไรก็สามารถที่จะหารายได้กับตัวเองได้ในทางที่ดีด้วย
อ่าครับ ใช่วิชาชีพ
ใช่
สำคัญครับ
ค่ะอ่าขอรับสายต่อพี่หน่วยค่าย่าต่อ
อย่า อย่าไปมองอย่าไปมองข้ามวิชาชีพครับให้ความสำคัญกับวิชาชีพ บางคนบอกเออต้องให้ลูกเรียนไปไส้ ด้านนู้นด้านมหาลัยอุดมศึกษานะครับ
ฮัลโหลค่ะตอบคำถามนะคะ
ไปเรียนวิชาชีพแต่บางคนแล้วก็ถามลูกได้ลูกชอบอะไรบางคนชอบการโรงแรมชอบการท่องเที่ยวชอบเรื่องการทำนมมันเนี่ยมันไม่แน่ครับบางทีลูกของเราเนี่ยอาจจะเป็น
ตอบคำถามว่า
เอเย่นทำนมที่ที่แปลกไม่ขึ้นมาเนี่ย
เชิญเลยค่ะตอบคำถามว่า
เมื่อก่อนนี้ไม่ว่าจะเป็น นมที่เป็น
เรื่องไหนนะคะ
นมแบบ ดังๆของทั่วโลกในขณะนี้ที่
คุณอะไร
มีแฟรนไชส์ไปทั่วโลกเลยมากๆที่เรากินกินอยู่เนี่ย ก็ไปศึกษาอะไรประวัติครับแต่ละคนมาจากวิชาชีพมีพื้นฐานการศึกษาที่มาสร้างวิชาชีพมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับบางคนเป็นลูกจ้างก็มาไม่มีโอกาสได้เรียนนะครับแต่เป็นลูกจ้างก็มาแต่ประสบความสำเร็จ
ขออีกรอบ
ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยต้องกินต้องซื้อ ต้องไปเป็นลูกค้าประจำ วันสัปดาห์หนึ่งถ้าไม่ได้กินสักสองครั้งอยู่ไม่ได้ กลายเป็นเมื่อกับว่าติดงอมแงมเลยนี่คือเรื่องของความสำเร็จในด้านวิชาชีพนะครับอย่ามองข้ามครับอยากที่จะให้ความสำคัญ
ค่ะ
ด้านวิชาชีพนะครับ
นะในช่วงที่รับสายนี่ก็มีเสียงพี่หน่วยเข้ามาในสายตลอดนะเพราะว่าเขาน่าจะดูทางทีวีด้วยอะไรประมาณนี้นะคะติดตามรายการอยู่นะคะก็มาเรื่อยๆค่ะตอนนี้สี่ท่านแล้วผู้โชคดีนะคะตอบถูกอ่ะในช่วงนี้ไปข้อดูคลิปกันก่อน
อ๋อขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณ ที่ท่านนะครับ ได้ครับ
วันนี้นะคะให้น้องโปรดิวเซอร์นี่ค่ะน้องบาจากการดึงคลิปให้
อืม
นะคะก็เป็น คลิปที่เรียกว่าเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว
ครับ
นะเรื่องราวบางเรื่องอาจจะไม่เคยขึ้นเกิดขึ้นกับคุณแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ไม่แน่ไม่นอนชีวิตคนเราอะเนาะเอามาให้ได้ดูกันค่ะคลิปแรกพอดีว่าอันนี้เขาโพสต์ว่าเป็นแบงค์จริง
อืม ครับ อืม อืม
แบงค์ปลอมไม่แน่ใจเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบางทีเราก็แยกกันไม่ค่อยถูกกันนะ
ครับ อืม
ยิ่งยุคปัจจุบันนี้เขาบอกว่ามันมีกรรมวิธีในการทำแบงค์ปลอมนี่เหมือนทิ้ง
ครับ
เยอะมาก
ครับ
นะเป็นประเด็นกันมาพอสมควรค่ะแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีแบบไหนไปดูกันค่ะคุณผู้ชม
ครับ โอ้แหละอยากดิ
นี่ใบห้าร้อย
ครับ
เนี่ยไอ้อะไรวะ
ดูเขาก่อน
อยู่พัทลุงเนี่ย แบงค์ห้าร้อยทุกวันนี้มันมันเป็นแบบนี้เหรอครับ พอโดนน้ำแล้วมันลอกไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะ เพื่อนๆเห็นปะ เนี่ย แบงค์ห้าร้อยใหม่ทุกวันนี้มันเป็นเป็นเป็นแบบนี้เหรอครับ
มึงโทรหาใคร
เนี่ยเพื่อนดูดิ ผมเอาไปซื้อของที่เซเว่นเนี่ยเขาบอกซื้อไม่ได้เป็นแบงค์ห้าร้อยปลอม ผมเพิ่งได้มาจาก ไอ้นี่เอง จากแม่ค้าร้านข้าวแกงซื้อ ข้าวมาเช้าอยู่พัทลุง อยู่แถวใต้มีแบงค์ห้าร้อยปลอมแบบนี้เหรอครับ ฝากหน่อยกันระวังหน่อยลองจุ่มน้ำดูเพื่อนๆนี่ของแท้ออกมาจากตู้นี่มาจากมือแม่ค้าในตลาดเหมือนกันเพียบครับ แต่ว่ามันลอกไงเห็นป่ะเพื่อนเห็นตรงนี้ป่ะเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ แม่ง ฝากไว้แค่นี้กันระวังหน่อยเพื่อนๆ
ทำไมตังปลอมเหรอ
อ๋อ
อ่ะนะคลิปไม่มาไม่ไม่ค่ะเป็นคลิปที่เขาแย่งที่เขาพูดเลยนะว่าเขาเพิ่งไปซื้อของมานะแล้วก็ได้ทอนจ้าแม่ค้านั่นแหละไปร้านข้าวแกงข้าวแกงซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าไปซื้อของ
ครับ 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 อืม อืม
ที่เซเว่น
เขาไม่รับ
เขาไม่รับแล้วพอให้รุดพนันนะ
ก็เป็นของปลอมอืม
คือเป็นเราว่าถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราก็ไม่อาจรับนะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเอ้ยมันปลอมหรือไม่ปลอมเพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นของจริงนี่มันไม่น่าจะรุดนะพี่หน่วยแต่เจ้าตัวเองเนี่ยก็ก็คิดว่าตังที่ตัวเองได้รับมาน่าจะเป็นตังจริง
เราก็ไม่รับครับ อืม อืม ครับครับ อืมอืม
นะในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อถ้าเป็นตูเนี่ยส่วนตัวความคิดเห็นของตูตูก็บอกได้เลยว่าตูก็ไม่แน่ใจนะว่าตังที่เขาได้รับมาเนี่ยเป็นตังจริงหรือตังปลอมซึ่งเขารับมาจากแม่ค้าไงไม่ได้ไปทอดมาจากธนาคารวันนี้ซึ่งมันก็ยืนยันไม่ได้ว่าถูกหรือเปล่าหรือผิดแบบไหนเพราะนั้นแหละ
ครับ อืม ครับ ครับ อืมอืม ครับ แต่ว่าแต่ว่าผู้เสียหายรายนี้นะครับที่เขาที่เขาได้แบ่งแบ่งใบอร่อยปลอมมาจากแม่ค้าเนี่ยแกแกพูดอยู่วักหนึ่งที่ว่าน่าสนใจมากก็คือ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แบงค์ห้าร้อยที่ออกมาจากตู้
ค่ะ
ธนาคารมันเป็นแบบนี้
อ่า จ้ะ
แบงค์ห้าร้อยที่ได้มาจากมือแม่ค้าเนี่ยมันจะหลอกแบบนี้
ค่ะ อ่าอ่า
วิธีการคือแกก็ทิ้งไว้ว่า เอ่อเผื่อนๆเนี่ยถ้ามีแบงค์อร่อยเนี่ยถ้าไม่แน่ใจก็จุ่มน้ำก่อนแหละ
อืม
ถ้าจุ่มน้ำคือถ้าถ้ามันมันเป็นข้องแท้นั่นนะข้องแท้ที่ว่าตราอ่าตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชย์หกสิบหกสิบปีนะครับตรงนั้นนะนั่นคือตราตราเฉลิมพระเกียรติทรงครองราชย์หกสิบพรรษาหกสิบปีเนี่ยอ่าจะไม่หลอกไม่รุดแต่ถ้าเป็นแบงค์ปลอมนะพอทุกน้ำปั๊บรุด
อืม ค่ะ ไม่หรอก แววแววตรงนั้นนั้นนะ ค่ะ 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 อ๋อนั่นแสดงว่าอาจจะบ่งบอกได้
อืม อ่า
แน่ทีนี้เจ้าตัวก็ไม่รู้เนี่ยดีที่ว่าพนักงานเนี่ยเอาจะว่าไปนะคือการที่คุณไม่รู้เนี่ยอีกเรื่องนึงแต่การที่คุณไปซื้อของในร้านเซเว่นเซเว่นเนี่ยเวลาเขาเห็นปุ๊บพนักงานเซเว่นมีสิทธิ์ที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ใช่ ครับ อืม ได้
ในข้อหาที่คุณเนี่ยเอาแบงค์ปลอมมาใช้
ใช่ครับ
โดยที่คุณบางคนก็รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ไง
อ่า บางทีเจ้าตัวไม่ได้รู้นี่ไปรับไปรับอีกช่วงนึงแล้วอะไรปะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
วิธีการก็คือถ้าว่าท่านถ้าท่านบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
ถ้าท่านเดินกรณีว่าท่านมีแบงค์ปลอมเนี่ยพอถึงไปถึงนั่นกรณีอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ อ่า
ไปถึงเซเว่นแม่ค้าไม่รับเนี่ย
ค่ะ
ท่านต้องแค่ไปโรงพักเลยไปแจ้งความมาต้นทางกล้องใบเนี่ยจนจำได้มาจนได้มาแต่ไหน
อ่าตนนำมาจากไหนอ่า
อ่า
คือตนไปแจ้งความไว้ก่อนว่าเนี่ยห้าร้อยเนี่ยตนได้มาจากแม่ค้าเจ้าหน้าที่เขาจะไปตรวจสอบจากแม่ค้าเองแม่ค้าเอามาจากใครเลยลูกค้าก็ค่อยว่ากันไปน่าจะได้เป็นเป็นต้นตออะไรแบบไหนเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่ค้าก็ไม่รู้ได้มากันลูกค้าจะได้รู้ว่าในพื้นที่นั้นมีความเสี่ยง
อืม อ่าครับ ครับก็สืบได้อ่า อะไรแบบนี้ ครับครับ ครับ ครับ
ที่ต้องระมัดระวังเรื่องของแบงค์ปลอมด้วยนะคะเออนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจวันหน้าโอกาสหน้าตูคอยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องธนาคารไง
อืม ครับ ธนาคารชมรมธนาคารนะครับเออว่าทันครั้งก็ได้ครั้งจังหวัดนะเอามาคุยได้ครั้งจังหวัด
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ประเด็นเรื่องของแบงค์นะเพราะว่าแบงค์ห้าร้อยไหมแบงค์ห้าร้อยก็
แต่ว่าถ้าเป็นปื้อตู เรื่องบันปื้อตูตัวตัวยำพีก็ได้ปีตัวประสานให้ก็ได้พอทันครั้งรู้จักกันรู้จักกันครับทันครั้งอืม
ค่ะ ได้ได้ ค่ะได้ค่ะอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเลยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ตกตกคลิปจนเกินไปนะคะเอาละไปดูอีกคลิปนึงค่ะอันนี้บ่งบอกซึ่งเรื่องของชีวิตคนเราบางทีมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคนเราเกิดมาครบสามสิบสองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่วัดหน้าในระดับหนึ่งแล้วแต่บางคนเกิดมาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความพิการ
ครับ ได้ได้ได้ครับ อืม ครับ อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกว่าคนเราจะอยู่ได้ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของการครบข้ออวัยวะเท่านั้น
ครับ
จิตใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าคนคนนี้สู้ชีวิตขนาดไหนเป็นกำลังใจให้สำหรับหลายๆคนที่กำลังท้ออยู่ในช่วงนี้ไปดูกันค่ะ
อืม ครับ
พี่ พี่พี่ มามามาผมซื้อ ตามที่บอกเดี๋ยวสิมาซื้อตอนเที่ยงเอาผมก็มาซื้ออีหลี
นี่จะวิเศษ
เท่าใดนี่พี่
เอาบอกราคาไปเลยเจ็ด
เจ็ดหาแม่นวะเอา
ผมนี่ โอ้เอา ร้อยหนึ่ง ผมให้พี่เลยร้อยหนึ่งบ่ต้องทอน
ครับเงิน
อีกเศร้าห้าบาทผมซื้อใจพี่
โอ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาเอาอันนี้ซื้อน้ำมาฝากน้ำเอา
หมดจ้า very good thank you หลายๆเลย
เออเอาเอา เอา นี่อีซีตันเนี่ยเอาส่ง เอาเพื่อมืออื่นพี่ได้ขี่รถเบนซ์มาขายผม โอเควะ
ผม
ส่งฝา
ไม่ส่งหรอก
อ่ะโอ้ส่งรถเดี๋ยวมืออื่น เปลี่ยนเป็นสามล้อนี่มาเปลี่ยนเป็นรถเบนซ์มาขายผม โอเคปะ
ไม่ ไม่ไม่
โอเคไปผมไปแล้วเด้อ
เอา
เอาเจอกันเด้อพี่มาขายผมทุกวันเสาร์เด้ออยู่หน้าร้าน
อะไรหรอ
ที่ ที่พี่ไปขายผมน่ะ
ไอ้
ไอเดียน่ะไอเดียอ่าอ่าไปขายทุกวันเสาร์เด้อ
ไอเดีย เอา
เอาเอาโอเคขอบคุณครับพี่
ทุกวันเสาร์
ครับเจอกันเด้อ
เสาร์ เสาร์ที่จะถึงนี้เอาไหม
เออเอาเอาเอามืออื่นเอาเอาไปเจอกันเด้อครับครับครับ
เอา
เนี่ยเป็นภาพคลิปของผู้ชายคนนึงค่ะ
อืม
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยแก
ครับ
เอ่อแกเห็นพี่ผู้ชายคนเนี้ยที่ค่ายบิทาเก้นเนี้ย
ครับ
เค้นอยู่ทุกวันผ่านหน้าร้านแกนะคะทีนี้วันดีคืนดีเนี่ยแกก็ไม่มีโอกาสได้คอยที่ซื้อทุกวันไหม
อืม ครับ
ซึ่งแกก็เคยบอกบอกพี่คนเนี้ยไว้ครั้งนึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะซื้อ แต่ว่าตอนที่แกเห็นครั้งแรกเนี่ยแกไม่มีตังค์
อืม
ตอนนั้นน่ะก็คือไม่ได้พกตังค์มาว่าว่าแบบนั้นก็เลยบอกสัญญาแกว่าเดี๋ยวกลับมาซื้อ
ครับ
แกก็เลยขับรถตามผีคนนี้แหละคือแกเค้นค่ายทุกวัน
อืม อืม
ด้วยลักษณะที่ ผีที่ค่ายบิทาเก้นก็คือแกไม่ได้สมบูรณ์
ครับ
นะฮะพิการเลยประมาณนี้ค่ะแกก็ตามมาซื้ออย่างที่เราเห็นในคลิปคลิปเนี่ยเป็นอีสานเพราะว่าเกิดที่อำเภอเมืองหนองคาย
ครับ อ๋อ
นะอยู่แถวหนองคายก็บอกได้เลยว่าแกค่ายประมาณแพ็คนึงเนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อครับ
นะแล้วก็แล้วก็ พอเจ็ดสิบห้าบาทปุ๊บแกก็ให้ไปร้อยนึงไม่ต้องทอนแกซื้อใจว่าเพราะนั้นสิบห้าบาทเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเป็นน้ำจิตน้ำใจแล้วสังเกตอีกยิ่งอย่างที่เกิดขึ้นก็คือผีเนี่ยแกไหว้ตลอด
อืมสื่อใจ ครับ
นะแกเห็นเห็นภาพแล้ว
สมาคารวะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ซึ่งทีนี้ก็บอกไง
คนท่อมตัว นะครับ มาแต่ว่าแต่ว่านี่นะมันเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งบางทีคนเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ใช่อยากซื้อนี่
ใช่
แต่ซื้อพอต้องการนี่ช่วยแกนี่อะไรแบบนี้
ใช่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 
ครับ มีการนัดกันด้วยมืออื่นมืออื่น
มื่น
ภาษาอีสานมืออื่นแปลว่าต่อเช้านะครับมืออื่น
ต่อเช้า วันเสาร์วันเสาร์
เอ่อมืออื่นมืออื่น
วันเสาร์
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาอ่ามามืออื่นเด้อเออเฮาเฮาซื่อๆเด้อ
อะไรประมาณนี้ สื่อใจสื่อใจเอ่อ
อ่าซื่อซื่อใจเจ้าแต่ว่าอันนี้นะอันนี้ของอีสานนะ
ว่า ค่ะ
คนใต้เราแต่ว่าสู้ชีวิตแบบนี้ตอนนี้แต่ดังมากมีอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ้าว
น้องเดียว
ลองเพลง
น้องเดียว
เพลงเพลงเพลง
ฮะ
น้องเดียวปุ๊บต้องเพลง
ปีรองไม่ชับได้น้องเดียวแต่กับน้องอะไร
ทุกคนนึกว่าเอ้าเราหัวใจปลายด้ามขวานแล้ว
น้องเดียวนี่ครับน้องเดียวนะเป็น เออว่าใจปลาดำกว้านใจแต่ว่าน้องเดียวนี่เป็นคนสู้ชีวิตมาก
อืม ใช่
คือนึกภาพแต่ว่าคนน้องเดียวนี่ที่ก่อนนั้นเคยเคยเห็นนะครับตาเคยเห็นมา
ค่ะ อ่า
แล้วก็อยู่ๆมาค่ายมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บชนิดนึงแล้วก็ค่ายนี่มันทำให้ตาบอด
ค่ะ ทำให้ ป่าบอดฉาย
พอตาบอดปั๊บนี่คนที่เคยเห็นเคยเล่นเคยสุขเคยซนตามประสาเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วมาไม่เห็นเนี่ยนึกภาพแต่ว่ามันเปลี่ยนไปนะน่าสงสารครับ
วิถีชีวิตเปลี่ยนไปเลย ไม่หลายคนบอกว่าคนเราถ้าพิการมาตั้งแต่กำเนิดนั่นคือเป็นสิ่งที่เขาต้องปรับตัวได้ตั้งแต่เกิด
อ่า
แต่สำหรับคนที่เพิ่งมาเกิดขึ้นในขณะที่ตัวเองเนี่ยรู้แล้วทุกอย่างเคยเห็นในสิ่งที่ที่ตัวเองสัมผัสได้เห็นทุกอย่างอะไรได้แต่มาวันหนึ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันมาก
อืม ครับครับ ครับ อืม ครับ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ที่ค่อนข้างลำบากใจ
ซึ่งอีกคนนึงนะ ผีมีคลิปแต่ตอนนี้คลิปนี้ไม่รู้ผีวายแค่ไหนผีเอาไปซ่อนลูกศิษย์บ่อยๆนะเป็นผู้หญิงที่ว่า
ค่ะ อ๋อ
เกิดมาแล้วก็ เขาเรียกว่าพิการว่าเป็นโปลิโอไง
ค่ะ
เดินนี่เดินเดินต้องชายต้องชายซี่ข้าเดินไงโปลิโอ
ค่ะค่ะค่ะโปลิโอ
แล้วถึงก็แต่ว่าไม่ไม่ท้อต่อชีวิตนะ
ค่ะ
อยู่ที่นครราชสีมาอยู่ที่
เอาโคราชอ๋อขอนแก่นขอนแก่น
ขอนแก่นขอนแก่นเนี่ย เสร็จแล้วก็เวลาขึ้นรถเนี่ยรถไม่ค่อยรับนะพอเป็นภาระจอดต้องจอดนานนะว่างอีกขึ้นเนี่ย
ค่ะ อะไร
ต้องซี่ก็
หล่อเพื่อนสกิตา
ไม่ไม่จอดรับเพื่อนอันนั้นเนื่องแหละถึงช่องแล้วก็เป็นคนที่ว่าไม่แบมือแบบข้อทาน
ใช่
แต่ว่าชายความพิการที่ฆ่าชายไม่ได้แต่มือชายได้ไปหนังทักนู้ทักนี้หรือไปดับข้องก็มาค่ายไปเดินค่ายตามร้านอาหารบางแห่งนะร้านอาหารหยิกเลยหยิกมันมานั่นหยิกหยิกหยิกนะแต่ปรากฏว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีคนบางคนที่ใจดีแล้วก็ซื้อให้แต่ก็ซื้อไม่ใช่ก็ซื้อได้ก็ซื้อไปให้ถอดเราไอ้คนอื่นหลักคือได้ซื้อได้ช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากเดินวันหนึ่งบางที่เกือบสี่กิโลเดินจากที่ร้านอาหารกลางคืนเนี้ย
ค่ะ อืม
รอบไปบ้านสี่กิโลแล้วบ้านอยู่มอทมอทนี่อยู่
ค่ะ
แล้วก็เก็บเงินสะสมไว้เด็กผู้หญิงคนนี้จนตัวเองนี่จบปวส
อืม
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลนครขอนแก่นนี่เอามาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นลูกจ้างก็เลยตามตามภารกิจจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราว
เป็นตัวอย่าง ค่ะ ค่ะ
ให้มาทำงานแก่เทศบาลคอยรับโทรศัพท์โอเปอเรเตอร์อย่างเดียวแต่เด็กคนนี้นะ
อ๋อ ส่งเสริมเขาตาช่วยเขาตา ค่ะ
ตั้งตั้งแต่ปีการเดินซี่ข้าและค่ายคล้องเนี่ยต่างส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เอาไว้เป็นทุนเรียนอีกส่วนหนึ่งเอาไปช่วยผู้พิการ
อ่า ต่อแล้ว
เออเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าคนใช้
ก็มาใจใจประเสริฐอ่ะ
ใช้ใช้ร่างกายถึงแม้จะพิการแต่ใจไม่พิการซึ่งแตกต่างจากบางคนซึ่งจะครบสามสิบสองแต่ใจกับพิการตรงกันข้ามมาก็ต้องดูสำรวจตัวเองกันสักนิดนึง
ไม่พิการ นั่นน่ะ อืม
นะว่ากันไป
เนี่ยพอแรกตึงเลยวันนี้แหละแท็กซี่ใช่ไหมแท็กซี่แต่ไม่คิดว่าจะมีคลิปแท็กซี่
ฮะแท็กซี่ แท็กซี่ในหลากหลายแท็กซี่เหลือเกิน
แท็กซี่ที่ว่าไปรับคนพิการไม่เอาตังค์นั่นที่แกเคยเป็นเนนมาก่อนนั่น
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยปัญ
อ๋อเห็นอยู่อ่ะกันนั้นเนี่ย
ยังมีครับ
อย่าให้มีมาก
กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีเมืองไทยก็ไม่สิ้นคนดีเช่นเดียวกัน
ๆใช่
นะอย่าไปท้อกับชีวิตครับ
อ่า
อืมดูแต่ว่าเวลาหมดจะดู
ฮะหมดเลยวะ
ครับ
ท่านมาละคลิปสุดท้ายเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวท่านโปรดิวก่อนยกมือท่านท่านเอาไปดูคลิปสุดท้ายอะไปฟ้าคลิปนี้เอ่อถึงการไฟฟ้า
อืมได้สักนิดอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ที่บ้านเรานะเกิดขึ้นที่พัทยาเอาไปดูกันก่อนว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรไปฟังไปดูกันก่อนค่ะ
ครับ ครับ เอ่อ
ฝากคลิปนี้ถึงการไฟฟ้านะครับ เนื่องจากซอยเฉลิมพระเกียรติ สิบแปดทับหนึ่ง พัทยาใต้ ระหว่างพัทยากลาง รถบัส รถบัสแทบทุกของแทบทุกบริษัทเลย ขับผ่านเส้นนี้แล้วก็ชากสายไฟ ชาวบ้านเดือดร้อนมากครับ
ไม่รับผิดชอบด้วย
แล้วไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลย เอาได้แต่ว่าเอาสายไฟไปมัดคืน เอ่อจนตอนนี้กระชากสายเน็ตไปอีกเส้นหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่ทำอะไร วอนเรียนเรียนการไฟฟ้าให้มาช่วยแก้ไขหน่อย เละหมดแล้วเนี่ยครับ ขับรถแม่งกลัวไฟดูดชิบหาย ดูแลหน่อยครับพัทยาครับ แค่นี้แหละ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บด้วย มีการส่งด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย
มีการจุ๊บจุ๊บด้วย
<laughs> ด่าก็เสร็จแล้วมีการจุ๊บจุ๊บกับว่าแล้วรูปร่างล่ะ
เออ แลก แลกภาษาในแลกภาษาในฟิล์มแล้วด้วย
<laughs> ในฟิล์มละ
อืมกลัวรถ
<laughs> ที่พัทยาพัทยา
กลัวไปดูชิบหายวะ
อ่าเอาก็เหมือนนี่ไงแต่ว่านี่บ้านเราดีอันนี้ดีไม่ได้ถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์เหมือนบ้านเราวันก่อนเห็นไหมโพสต์แป๊บเดียวนี่ถ้าคนไทยไทยไม่เท่าไรแต่พอฝรั่งไทยแป๊บเดียวซ้อมเร็วนี่
อืม ครับ อืม ใช่ แปลกนะ ไม่รู้ใช้พอถ้าเป็นคนไทยสะทอนแล้วสะทอนลาวโทรไปบอกแล้วเขียนจดหมายบัตรส้นเทไปแล้ว
เออจึงไม่จึงไม่รู้
โทรไปตามเรียนอ่าแล้วก็ไม่ก็สนใจไม่แย่แซ่กับการร้องเรียนของคนไทยแต่ฝรั่งไม่ใจพอใจแม้นี่มันเป็นพลึกแค่นักหน้า
เออ เออ อืม เออ มาแชะแชะแชะสองรอบสามสามรอบนี่
อืมมันน่าเจ็บใจ
อืมนั่น
นะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ว่าถูกจังหวัดนะครับบางจังหวัดก็ดีนะครับบางจังหวัดก็ดีนะครับอันนี้ก็ว่ากันไป
บ้านเรานะเออจ่าย จ่ายจ่ายจ่าย อันนี้ก็บูที่พัทยานะผันพือก็ต้องไปตรวจสอบแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบนั้นเนี่ยคือบางทีชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ไงว่าสายที่มันโลระยงระยางออกมาเนี่ยมันเป็นสายไฟอะไรกันแน่สายเคเบิลสายโทรศัพท์ทุกอย่างมันก็เกิดอันตรายได้ทั้งเพไงเอากี้ขี้มาเชียดไปแป๊บเดียวนี่เอากันไฟฟ้าแรงสูงมันดูดนั่นพี่นุ้ยตายได้ยัน
อ่าว่ากันไป ใช่ อม ชอตายได้นะ โตกันเลย เวลาเวลาคนตกตกก็เขาตึงบอกว่าอย่าไปยื่นคำโซ่หวยควานะมันไม่แน่นะก็มันนี่เออ
อ๋อใช่ ใช่นี่เวลาฝนตกแรงๆเขาห้ามไปอยู่ในนั้นนั่นรู้ไหมตู้โทรศัพท์บางคนเนี่ยไปลบฝนในตู้โทรศัพท์
มันมีไส้ดินแหละ
ใช่เอาบางทีสายที่มันรั่ว
นี่ก็ เรียกเอา อืม
อันตรายนั่นอันนี้บอกไว้ด้วยนะต้นไม้ปะนี่ไส้ไอ้ตู้โทรศัพท์ปะนี่อย่าเที่ยวไปยบป้นอยู่นะอันตรายมากเลย้
ใช่ ไม่ได ครับ
นะคะเอาไว้บูชาฮอนอ่ะอันนี้เป็นคลิปของส่วนใหญ่ก็เป็นแนวสังคมสังคมนะหยิบมาให้ได้ดูกันค่ะเบาๆสบายๆกันสักนิดนึงวันนี้วันศุกร์
ครับ ใช่ อืม
ศุกร์ที่เท่าไรเนี่ย
ศุกร์สุดสัปดาห์
ศุกร์ที่หก
ศุกร์ ศุกร์หกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
นะครับศุกร์สุดสัปดาห์ ว่าได้จะไหม
หมดแล้ว
เวลากันหมดแล้ว
เวลาก็หมดแล้ว
ทั้งหมดนี้คือสาระอันเป็นประโยชน์กับรายการแหลงข่าวรอบเกาะ ideatv8 ช่วงของคุณเข้มวันเทมราชช่วงของแหลงข่าวเล่าคลิปนะครับสาระเป็นประโยชน์จะเป็นอุทาหรณ์จะเป็นแนวคิดจะเป็นสิ่งที่มันเป็นการสะท้อนปัญหาของสังคมให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแล้วครับแก้ไขกันไปทางนี้ทางนั้นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนหนึ่งคนใด ไม่ได้เกิดเกิดประโยชน์กับตู่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับผม แต่เกิดประโยชน์กับคำว่าสังคมไทยรวมกันสังคมภูเก็ตรวมกันหรือว่าสังคมตรงไหนก็รวมกันนี่คือป่าไม้ของ ideatv8 โดยเฉพาะแหลงข่าวรอบเกาะครับหมดเวลาแล้วครับวันนี้ทุกท่านมีความสุขนะครับ
ค่ะ
ผมกำลังตูลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนลา กินแกงใต้ปลา ไปกินสตอ ลองแลข้าวยำกินน้ำหมูตู ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนลา กินแกงใต้ปลา ไปกินสตอ ลองแลข้าวยำกินน้ำหมูตู ชวนน้องลอบตาย